พระเจ้าพี่เว้าให้พระน้องนางฟังแหน่พระเจ้าพี่
ภัททีแม่ของรักลังคเนศ จงทราบเหตุที่จะเล่าให้เจ้าฟัง เดี๋ยวนี้อัยโกนั้นสั่งนายนักการให้บอกพี่ตั้งแต่วันวานว่า พี่นั้นได้ทานช้างนาเคนตัวเมืองเวียง ชาวสีพีนั้นเกิดเคืองเข็น ยกเป็นเหตุเป็นเลสในแก่บิดาคือพญากรุงบรมศรีสนชัย เขาว่าพี่นั้นผิดมงคลมนเทียนบาน จึงจะขับหนีพี่ จึงจะขับหนีไปอยู่ป่านะน้องนางมัทรียสลวดีเอ้ย อันมัทรีเอ้ย อันเดี๋ยวนี้ ให้เจ้าพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อดาเด้อ อ้ายสิได้หนีจากเจ้าไปเข้าสู่บำเพ็ญเพียร ให้เจ้าอยู่ในปางปราสาทกับลูกกับเต้านี่ล่ะ อยู่นำปู่นำย่าเด้อล่ะเด้อ อันปกติแล้ว การเป็นผู้ย่าผู้หญิง การเป็นครองเรือนนี่ธรรมเนียม การฝังทรัพย์ ให้เจ้าเฮ็ดเจ้าทำเด้อล่ะเด้อ เพิ่นบอกว่าการฝังทรัพย์นั้นมีประเพณีดั้งเดิม ขอน้องจงบอก ขอน้องจงฟัง การแจกแบ่ง แบ่งปันทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ให้ตามสมควรเด้อล่ะ
โอ้ย อนิจจานาสังเวช ปิตุเรศไปฟังคำของเจ้าเมือง ไม่รู้จักสังเกตการณ์ นางมัทรีจึงไขขาน กันถามถึงฝังทรัพย์จะฝังไว้กับแผ่นดิน กลัวเสื่อมสิ้นดินกลบเสีย จึงบอกเมียให้ชัดเจน จะได้บำเพ็ญให้ถูกต้องตามประเพณีจังซั่นล่ะพระเจ้าพี่ เรื่องพระเดชผู้ใดดีจากพระนครพระน้องก็บ่เข้าใจอยู่ แต่พระน้องนางบ่เข้าใจการฝังทรัพย์ เว้าให้น้องนางฟังแหน่พระเจ้าพี่
มัทรีเอ้ย ธรรมเนียมการฝังทรัพย์เพิ่นนับไว้ ข้อที่หนึ่งใช้ทำทานหว่านพืชผล ข้อที่สองให้ใช้หนี้เก่าพ่อแม่ของตน อย่าเป็นคนไม่รู้คุณเทิดทูนเอา ข้อที่สามทิ้งลงปากงูเห่า เมียและลูกเต้าเปรียบเสมือนงูขู่เสมอ ข้อที่สี่นั้นท้องนั้นดุจเหวนะคุณเธอ น้องอย่าเผลอการฝังทรัพย์พี่นับมา จังสันละมัทรีเอ้ย ขอให้น้องให้จื่อเอาเด้อ คำที่อ้ายที่บอกที่สอน ต่อน้องอย่าไล่ถิ่มดอกฮีตคอง อย่าไปไล่ลืมถิ่มมาคือสนิม กัดกร่อนโดนนานไปขูหล่นถิ่ม นั่นหันบ่ดี แนวว่าไปบ่พร้อมบ่ยอมให้ดอกอยู่ พี่สิปูป่าไม้สิไกลห่างห่างพระนางเด้อล่ะเอ้ย
ข้าแต่พระพี่เจ้าให้อุบายกระหม่อมฉันก็บ่เข้าใจดีอยู่ จะให้ผัวอยู่ในบุรี ให้ผัวหนีเข้าป่าไม้นั้นมันเป็นไปบ่ได้ดอกพระเจ้าพี่ จำต้องสวามีแม่นว่าร่างกายมาที่จะบอบจะบางจังใด พระน้องนางกะบอกขออยู่ก็เป็นคู่ตามผัวทุกหัวส่งราราทั้งอุตาปจารีทั้งอุทิศแม่กันหาจะพาเข้าในป่าในแดนดงบ่ยอมอยู่ลงในวังกว่าคนสั่งหมิ่นประมาทเหมือนดังถาดผู้ทำงานเหมือนกันดานในป่าดงผู้มงเทิงโลกสั้นถึงจากนั้นมาที่นางก็บ่ยอมพัดพากจากพระเจ้าพีดอกจังใดอาสิไปนำพระเจ้าพีสั่นตัวพระเจ้าพี
มัดซี่เอ้ยการเข้าป่าเข้าดงพงไม้นั่นมีอันตรายต่างๆพ่อเสือเจ้ากสิบ่ย่านบ่ลา
บ่ย่านแล้วพระเจ้าพีคันพระเจ้าพีบ่พยานพระน้องนางก็บ่ย่านใดพระเจ้าพี
พ่อสร้างเจ้ากสิบ่ย่านพ่อ
บ่ย่านพระเจ้าพี
โอ้พ่ออันตรายเจ้ากสิบ่ย่านบ่ลา
บ่ย่านจากอย่างเลยพระเจ้าพีขอให้ได้ไปตามพระเจ้าพี
อยู่ในดงในป่ามันมีแต่ความทุกข์ความยากได้ล่ะเอ้ยบ่ว่าจะยุ่งหินต่างๆความสะดวกสบายมันก็บ่คืออยู่ในเวียงในวังได้ล่ะ
พระเจ้าพีเอ้ยแม่นสิทุกข์สิยากปานใดผัวพาไปถูกน้องก็สิไปถูกผัวพาไปมีความสุขพระน้องนางก็สิไปมีความสุขสั่นตัวพระเจ้าพีก็ให้ได้ไปตามพระเจ้าพี
อันเจ้าอยู่เวียงอยู่ว่างกับปู่กับยานี่มันเป็นหยังก่อเจ้าย่านหยังล่ะ
พระย่านสั่นตัวพระเจ้าพีย่านอย่างเดียวสั่นตัวพระเจ้าพี
ย่านแนวใด
ย่านเป็นแม่ห้างสั่นละพระเจ้าพี
โอ้ยย่านเป็นแม่ห้าง บ้านนี่หน้าประดูนี่ก็แม่ห้างเบิดอะไรอยู่นี่ก็ดีผู้ลังผู้ลังคนก็ดีเนาะมีแต่แม่ห้างทั้งนั้นล่ะ
โอ้ย มันหน้าประดูเพิ่นบ่มีห่างใดพระเจ้าพีเพิ่นมีแต่แม่หมายตัวพระเจ้าพี
บ่มีแต่แม่หมายบ่อยู่นี่
แต่แม่หมายได้ล่ะอยู่นี่พระเจ้าพีแม่ห่างบ่มีจักคนใดพระเจ้าพี
โอ้แม่ห้างบ่มีมีแต่แม่หมายเนาะ เอาล่ะล่ะเอ้ยกันนะเจ้าอยู่ผู้เดียวเจ้าก็ย่านว่าผัวไปตายในป่าละวะติ
สั่นลาพระเจ้าพี
เอาล่ะล่ะเอ้ยในเมื่อเจ้าอยากไปน้ำปีปีกสิพารณาความทุกข์ความยากในดงในป่าให้เจ้าฟังเด้อล่ะเด้อหาเจ้าเปลี่ยนอกเปลี่ยนใจ
เออพระน้องนาง น้องนางก็สิฟังอยู่นี่ล่ะพระเจ้าพี
นี่ บำเพ็ญตาน ต่อ ราไม สีก็มาที่องค์หวนในคอยฟังดอกคำหมาย นะ นางอย่าหมายเอาตนเขา กลางไม้ดอกน้ำพี กำเวนนี้ตั้งแต่ พระนางนองให้อยู่ป่า นะปีนี้ ได้พัดภาคห่างเงินนางบ่มีเห็นนะแล้วแต่เว้น นำพา เพราะว่าพี่ได้ทำทานสร้างนะเป็นบ่กรรมได้เคยสร้าง ปางหลังแต่ข้างตรงเด้ ลา เอ้ยบาปมันมาแลนตอนจึงจำให้ห่างพนาง นะเพราะว่าปานอกสิแตกมางพอเป็นห่วงนางเพียงแต่ว่าโทสะแห้งก็สร้างตามสิอดการนะ ลานางมาสีบ่เคยดันนา ผาสันสานดอกในป่า นี่โอ้ยเมื่อเกิดไฟข้างหน้าพานางน้องอยากสิไป การที่เขาป่าไม้มันยากเย็นแสนสาหัสเด้น้องเอ้ยบ้านว่าเฒ่ามันมานสิเท้าเสได้ส่วนโลกเครือสมลมมาตันนา เพื่อยานางสิก่อขาและก่อแขนน้ำนมหัวและน้ำแทงอยู่บนผาก่อนลานยานเบาบ่แม่นแนว นะน้องมาที่แม่ยอดแก้ว บ่เคยย่างกันในดง พี่บ่ปงใจน้ำนางอยากสิไปตามอาย อ่านว่าสายสมนลาง นางมานา เนื้ออ่อนบ่เคยนอนป่าไม่สิเป็นไข่อยู่วางดง วาดว่าหนทางคนคงนางสิอ่อนนิ้วแห้งแสงตะวันในลงลามสิบ่มี เงินสนนะเศร้าตามคนกกไม้ เอากลางไผ่เป็นเมืองวางแม่มันสีคิงบางเจ้าสิเจ็บน้ำปวดเนื้อเมียอายสิเหี่ยวบอน นะยามาเด้อคอนพี่ในดอนมันห้องอ้อยฟังเสียงดีกองก้อย มันลดอ่องอยู่จอยจอยใจเจ้าสิหวันไหว เสียงจะนี้มันให้ ในดงในห้องหา มหมอกไว้ห้ำป่าไม่ลมตองอยู่ยังคืนนางสิให้น้องสาเอินนะพอเป็นห่วง นครศรีเด นางเอ๋ยบ่มีแลนตองของสั่งอยู่สบาย นะ ยาขานิ่งกันน้ำไม้ กาตามสร้างมาที่ จงทำใจเฉยเฉยสิห่างกันในวันนี้นะทำความดีบ่เคยเว้นนะแต่มีเว้นจำต้องในห่าง นี้ กรรมอย่างน้อมันมาบ้ามังจึงจำให้วางกันนะยาสิโศกสะบันมโนวันนะควันพยา นางเอ๋ย แม่พุ่มพวงดวงสมอนสิปล่อยปานาคาสัว วนบุเพสันบ่มาอยู่ สีสมผู้อย่าได้เกี่ยวโทษของพี่น้องคนเดียว จางขอห้ามน้อง มาที่ลาเจ้ายา ไปนั่นละนางนะมาสี
มาเน จอมใจลา ต่อปี ละยวงน้ำกันตั้งหลายเปียบอกเคยมีดาปล่อยดารอยซ้ำแต่ยามใด ลา พี่เอ๋ย เป็นสินาน้องได้ ในราชนกภาษีก็ดีได้ ละเนีย งว่าเป็นเมียนี่ เอาสามี นั้นเป็นพ่อ ละเพียงที่ทิ้งไว้บอกของเขา นั่นเป็นตัวกัน ละคาน พี่เบาดอกดังสาร คือแก้งตาละสังกับมาที เตือว่าเพียง บอกสำคัญ จึงมาฟัน ละทาง ละพี่เอ๋ย เป็นที่พาลงสา มาที่นาง น้องบอกว่ากัน เป็นจังใด ก็เป็นกันเพราะฉันรักเธอตัวกา ก็หางกาละแซวกว และน้องก็ตามมือ ไปอยู่รวมในป่าวนาสอน เสียทุกข์จนปันใด ก็ห้ามยาย ละคำเพียง ละแดงละนาวิสราย อาจิกัตตายเอ้ยอยู่กลางป่า ก็ตามเดิม ละตายตาบาจาริกากู ศิลาตา เจ็บได้ ละไอ บางก็อยู่ป่า ผัวและเมีย ผัว นางบ่มีวางบ่เบียดเทียง ลา เกิดกระเทือน นอในใจกันจึงฟ้าฟ้าน ละทาง ผัวบ่ทำเมียบ่สร้าง บางโครงการเอ้ย บ่เข้า ทาง เจอ ได้เบาทางยา ท่านมาที่เป็นจังสันแน่ก็บอกมันสิตายตามเอ ละว่า เจ้าสาว เอ ยังอา กะตามสร้างตกลงสร้าง เอียกุติเอ้ย กุตา สิเอาน้อไปดูควาย และถึงข่าวสวย สิตายทาง การพาย กะเลียวเต ละเกียกะตามเมืองแน่ทาง มาที่มองเป่า เอว เอาดอกแสงมอง ลาพี่นางเอ้ย คำโบราณเพิ่นบอกให้โห มีผัวเนื้อ อย่าใจสอง ที่เสียทอง ต้องหัว ยา เสียผัวไม่มีน้องไก่ มา ลา บาทีนาง อา มีสิลงแส จากแสนนี้ น้องน้อง บอกตอนเก่าปารามามาให้หน้าหน่อยแก่ ห้อยกะน้องเจ็บ ละตัวทาง เป็นลูกศิษย์ พระเจ้าพี่เป็นคนทาง แต่ หลับถึงน้ำก็สร้างตามคำบอกน้อง ปลาตัวเดียว มันตายมันก็เป็นกับของ เอาทั้งสองเอ้ย กระโดดตา ลาพี่ ที่บามาปาปา ได้เดินไป ทางเดียวที่น้อย เกโร ตามนันละนาง พี่พระ โอ้ เด้อ พี่นางเอ๋ย ท่านที่อยู่ในป่าของไอเมียนทุกชีวิตอ่อนดี ท่านในน้องเราดูดีมีแต่สีตาย มาที่นั่งก็มอบชีวิตให้แก่อายแล้วแต่จีบัญชาขอสัตว์ที่ตามถูกจนน้องสิย่อมหมดกัน เพื่อนว่าผัวเมียกันบ่มีของของน้องโมหางยา ใต้กับเขาเนากับขาปากันบ่ได้พระนางน้องกสิไปตามพ่อมาพังผัวสันตัวพระเจ้าพี่
โอ้ มาสิเอ้ยแม้แต่ห้ามใจใจเจ้าก็บ่มีฟังเนาะล่ะเนาะมีแต่ดันมั่งมั่งว่าสิไปน้ำอาย ตกถึงข้าวมาถึงแล้วพี่ชายก็บ่ ได้ว่าลามอาสาให้หน้านอนแขนห้องกะนอนตีน ในตอนนี้พระเวทเท่าหูทุกสิ่งความประสงค์เจตจำนงนางมัทรีผู้ว่าจาว่านเบานางว่าหากขั้นโยเน่าในห้องข้างหอปางน้ำปูญา พวกประชาไฟฟ้าเขาสิเย้ยว่าหยานว่ามาที่เอ้ยขั้นว่าจังสั้นพี่ก็หยอกเจ้าเล่นร้องใจเจ้าเบิงซื่อๆดอกมาสิเอ้ย
หยอกพระน้องนั่งซื่อๆบัดนี้พระเจ้าพีมันม่วนสบหยอกพระน้องนั่งพระเจ้าพี
ก็ย่อห่วงสละว่าเจ้าอยากอยู่นี่หรือว่าเจ้าอยากสิไปน้ำอาย
คนกระตกมกตกใจเบิดพระเจ้าพี
อันตกลงว่าลูกเต้าเสียวไปน้ำอยู่บ่หรือว่าเสียวไว้
เสียวไปน้ำสันตัวพระเจ้าพียาลูกเขาเป็นกำผากำพ้อยอยู่ในเวียงในวังพระน้องนั่งบ่อยากเอาไว้เลยพระเจ้าพีท่านพ่อกับเมียไปเดียวเอาไปน้ำสันตัว
โอ้เอาจังสันนอนะห้าปูห้ายาเพิ่นขอไว้ได้เฮ็ดจังไดล่ะ
เอาไว้กับว่าให้สันตัวพระเจ้าพี
ขอไว้ก็ว่าให้นอแม่นลูกเฮาเนาะหลานเนาะ
พระเจ้าพีเขาสิปล่อยไว้จังไดจังสี่พระเจ้าพี
แม่นความเจ้าอีกประการสำคัญล่ะเอ๋ยแต่แม่นไปบำเพ็ญโพธิอยู่ในเขาคีรีวงกตแต่เฮาไปสองผู้สองคนมันก็บ่คือ มันก็บ่คือแต่ย้อนว่าเทพดาเพิ่นสิบ่สรรเสริญคนก็สิบ่ยกย่องย้อนว่าไปสองผู้สองคนไปสองต่อสองมันก็บ่คือเพราะว่าบ่มีลูกมีเต้าเป็นพยุงพยานเพราะฉะนั้นการไปถือศีลจังสี่ก็ต้องไม่ให้ลูกให้เต้าไปนำเนาะล่ะเนาะ
สันตัวละพระเจ้าพีไปเป็นเสียขีพยานให้เฮาสันตัวพระเจ้าพี
ข้าเจ้าคิดดีแล้วพี่ก็เห็นสมควรจะแม่นเจ้าเป็นยิ่งผู้ประเสริฐแม่นที่ทุกอย่างให้เจ้าก็อยู่ เอาผัวเป็นตีเพิงเอาผัวเป็นตีจังเอาผัวแม่นว่าผัวที่ถูกเติกถูกได้ยากเจ้าก็ลำบากไปน้ำกันเอาละล่ะเอ้ยกันเจ้าว่าเจ้าอยากไปน้ำอายไปอยู่ดอนซ่อนป่าเจ้ากะไปเตรียมสิ่งเตรียมของ ไปบอกลูกบอกเต้าพาลูกพาเต้าไปล่าปูล่ายาเฮาสลาเอ้ย
ท่านพระจันสันพนองนั่งก็สิผืนเอาลูกเอาเต้าเก็บเอาเองเอาของไปลาปูลายาเอาสันตัวน้องพระเจ้าพี
เอาจังสันละล่ะเอ้ยในกณะครั้งนั้นมาที่ความลูกในราปูสนชัยครับยาพุทธดีแก้วมาที่กะไพ่เอากอดหอผาอุ้มเอา จ่าโจกันนาชาลีลุงปังปราสาทของพญาบรมศรีสนไส ในเข้าครั้งนั้นยุ่งบ่ยุ่งเมพญาบรมศรีสนไสก็ได้พระราชทานรถมาให้พระเวทพาลูกพาเมียขี่ออกจากประตูเมือง ก็มีพรหมเรือมีพามมาขอมาขอรถโยมบ่โยมแม่พระเวทกระทานให้ในข้าวครั้งนั้นก็ห่อนห่อไทยเทพเทวา เพิ่นก็เลยอินตาเหลียวลงมา มีรถแต่ว่าบ่มีม้า มันก็บ่ไปบ่ได้ จึงได้ให้เทพวิสุกรรมแปลงกายเป็นระมังทอง มารองรับแอกไว้ไปได้ละหน่อยหนึ่ง ก็มีคนเที่ยวทางมาขอเอารถ พร้อมกันนั้นพระเวสทานประทานรถ หลังจากพระเวสทานรถม้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เลยพากันย่างเข้าสู่ป่าคีรีวงกต เพิ่นสิทุกข์ยากลำบากจั่งใด จั่งสิฮอดเขาคีรีวงกต พอมาฮอดตอนนี้ก็เป็นอันว่าทานขันธ์ 209 พระคาถา จบลงไป โยมพ่อโยมแม่ กัณฑ์ที่ 3 จบลงแล้วเด้อ มาฟังกัณฑ์ที่ 4 กัณฑ์นันทประเวศเด้อโยมพ่อโยมแม่เด้อ